ข้าพเจ้าอยากขอบพระคุณพระเจ้าผ่านการเกิดผลที่บ้านท่ามาเดื่อ ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทำให้เราได้เห็นถึงการทรงสถิตที่มาจากพระเจ้าและการเกิดผลขอแบ่งปันเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์ค่ะ ในพันธกิจบ้านท่ามาเดื่อมีจุดเริ่มต้นจากการที่เรารับทิศทางจากผู้นำคือท่านอาจารย์อรนุชสัมมาเจตได้ให้ทิศทางกับเราในเรื่องของการมีชีวิตที่สัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า โดยเริ่มต้นจากทีมงานหลักหรือทีมผู้รับใช้ ซึ่งท่านอาจารย์ให้เราไปทำอยู่ 3 เรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องแรกคือการพูดภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างน้อย 1 ชั่วโมงต่อวันในทุกๆวัน แล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการจับคู่บัดดี้อธิษฐาน ซึ่งหนึ่งในคำอธิษฐานก็คือขอผู้ประสานงานพันธกิจบ้านที่มีภาระใจมีนิมิตให้กับชุมชนของตนเอง และเรื่องที่3เนี่ยคือการที่ให้เราเองเนี่ยทำงานเป็นทีมอย่างมีความเป็นเอกภาพค่ะ เมื่อเราทำไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราเห็นถึงการรับรองที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์นั่นคือมีพี่น้องท่านหนึ่งที่อยู่ในทีมเนี่ยมีภาระใจที่อยากที่จะประกาศและนำคนเนี่ยมาพบพระคุณความรักของพระองค์ในคริสตจักรและในเวลานั้นเนี่ยพี่น้องท่านนั้นก็ได้นำน้องคนหนึ่งได้เข้ามาถึงคริสตจักร และน้องคนนี้ก็คือลูกหลานของบ้านท่ามาเดื่อค่ะ เขาก็เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ในวันนั้น ก็เกิดภาระใจที่อยากที่จะให้คนในชุมชนของตนเองเนี่ยได้ รับความรอด ก็เลยได้ไปประกาศกับคุณแม่ของตัวเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่มีบทบาทในการบริหารงานในชุมชนบ้านท่ามาเดื่อ ซึ่งน้องคนนี้ก็ได้มีการประสานกับทีมงานที่จะให้ลงไปในพื้นที่ มีการประสานงานในระหว่างสัปดาห์อย่างต่อเนื่อง ก่อนที่เราจะออกไปเนี่ยเราได้มีการอธิษฐานก่อน และเมื่อเรา ไปถึงที่นั่นเห็นถึงการรับรองที่มาจากพระองค์ก็คือคุณแม่ของน้องคนนี้ได้เปิดใจต้อนรับพระเจ้าอย่างง่ายๆ และตัดสินใจมาถึงคริสตจักรในวันอาทิตย์ และเมื่อทั้งน้องคนนี้และคุณแม่เนี่ยมาถึงคริสตจักร ได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์ เกิดภาระใจที่อยากที่จะให้ชุมชนความรักของพระองค์เนี่ยออกไปสู่ชุมชนของบ้านท่ามาเดื่อ จึงมีการประกาศออกไป กับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มอสม.ซึ่งเป็นกลุ่มในชุมชนบ้านท่ามาเดื่อนั้น และก็มีการรวมกลุ่มกันในวันเสาร์ต่อมา และให้ทาง ผู้รับใช้เนี่ยได้ ลงไปในการสอนการสร้าง ซึ่งในทุกๆวันเสาร์เรามีการอธิษฐานก่อนลงพื้นที่จริง และเรามีการลงในพระวจนะคำของพระเจ้าในทุกๆสัปดาห์อย่างเป็นระบบ และที่สำคัญเนี่ยเราให้ คนในชุมชนที่เริ่มเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยมาถึงคริสตจักรและมีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้า มีชีวิตในการอธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์ค่ะ และหลังจากนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2023 เรามีงานประกาศที่ชุมชนบ้านท่ามะเดื่อ ท่านอาจารย์อรนุชสัมมาเจตได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะหนุนใจผู้เชื่อ ในชุมชนให้มีชีวิตส่วนตัวกับพระเจ้ามากขึ้น และได้อธิษฐานเผื่อคนในชุมชนนั้น หลังจากนั้นพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อในชุมชนบ้านท่ามาเดื่อ ได้ตอบสนองในการมีชีวิตส่วนตัวกับพระเจ้า ทั้งการอธิษฐานและการอ่านพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมอ และสิ่งที่เห็นก็คือเกิดนิมิตเกิดภาระใจกับชุมชนมากขึ้น และในตอนนั้นเนี่ยเกิดนิมิตภาระใจกับกลุ่มวัยรุ่นที่ยังอยู่ในพันธนาการของยาเสพติด และเริ่มประกาศในกลุ่มวัยรุ่น และมีกลุ่มเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มนั้นได้ตัดสินใจที่จะเปิดใจต้อนรับพระเจ้า และตัดสินใจที่อยากที่จะออกมาจากพันธนาการของยาเสพติด เมื่อเขาได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์ และมาถึงคริสตจักร และเขาได้กลับไปอธิษฐานเป็นการส่วนตัว และอ่านพระคัมภีร์เป็นการส่วนตัว และเข้ามารวมกลุ่มอย่างสม่ำเสมอ และในปัจจุบันนี้มีกลุ่มวัยรุ่นได้ทยอยเข้ามารวมกลุ่มในทุกๆวันเสาร์และมาถึงคริสตจักร เพิ่มขึ้น โดยในกลุ่มในวันเสาร์จากที่เรารวมกลุ่มได้ 2-3 คน ณ ปัจจุบันเรารวมกลุ่มได้ 15-17 คน และมาถึงคริสตจักร 13-15 คนค่ะ พระเจ้าทรงนำเราให้มีชัยชนะในการบุกเบิก และเราเชื่อว่าพระองค์จะทรงนำเราให้มีชัยชนะในพระคริสต์ตลอดไป ขอพระเยซูคริสต์ได้รับพระเกียรติค่ะ เอเมนค่ะ